สวัสดีค่ะ ใครๆก็เข้าครัวนะคะ วันนี้เราจะมาทำเมนูอาหารจานเดียวทานกันนะคะ นั่นคือข้าวมันไก่ทอดค่ะ เดี๋ยวไปดูส่วนผสมนะคะว่ามีอะไรบ้าง ค่ะ ข้าวมันไก่ทอดของเราวันนี้นะคะ อย่างแรกส่วนของข้าวมันนะคะ เราก็มีข้าวสารนะคะ น้ำซุปนะคะ ก็ได้จากการต้มซี่โครงไก่นะคะ หรือกระดูกไก่ก็ได้นะคะ อันนี้จะเป็นน้ำมันไก่ น้ำมันไก่ในที่นี้ก็คือเอาตัวมันไก่เนี่ยไปผัดในกระทะแล้วเอาน้ำมันหรือจะต้มตอนที่เราต้มซุปเนี่ยนะคะ มีมันที่ลอยอยู่ข้างหน้าเราช้อนมันอันนั้นออกมาก็ได้นะคะ กรณีที่ไม่มีจริงๆก็ใช้น้ำมันพืชก็ได้ค่ะ ขิงนะคะ บุบนิดนึงกระเทียมก็เป็นเมล็ดบุบ พริกไทย เกลือ ส่วนของไก่ทอดนะคะ ก็จะมีไก่วันนี้เราใช้เป็นตัวสะโพกนะคะ แล้วก็แป้งสาลี น้ำ ซีอิ๊วขาว อันนี้นะคะซีอิ๊วขาวแล้วก็น้ำมันหอย ผงฟู เกลือ น้ำตาลทราย สำหรับอัตราส่วนผสมนะคะ คุณผู้ชมเข้าไปดูได้ที่ foodtravel.tv นะคะ เริ่มแรกนะคะ เราก็จะมา หมักไก่ของเราก่อนนะคะ ก็เอา เนื้อไก่ถ้าคุณผู้ชมไม่ชอบหนังก็เลาะออกได้นะคะ วันนี้เราเก็บหนังไว้ด้วย เดี๋ยว เวลาทอดกรอบมันก็ จะได้รสชาติเพิ่มมากขึ้นนะคะ เอานี่นะคะ ตัวน้ำมันหอยเนี่ยนะคะ ใส่ลงไปนะคะ แล้วก็ซีอิ๊วขาวค่ะ หลังจากนั้นก็อาจจะมีเอาพริกไทยเนี่ยโรยเล็กน้อยก็ได้นะคะ แล้วเราก็ นวดให้ทั่วนะคะ ก็คือทาให้ทั่ว เนี่ยนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะหมักทิ้งไว้ 10-15 นาทีนะคะ ใช้ฟิล์มถนอมอาหารคลุมปิดทับอีกทีหนึ่งก็ได้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปผัดข้าวกันค่ะ ค่ะเริ่มแรกนะคะ จากการของผัดข้าวเนี่ยนะคะ เราก็จะเอาตัว มันเนี่ยนะคะ มันไก่หรือว่าถ้าไม่มีมันไก่คือน้ำมันพืช ใช้ได้นะคะ ก็ เอามาผัด กับข้าวก่อนนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราเอา กระเทียมนะคะ ที่เรา บุบ ให้มันแตกๆหน่อยนะคะ กับขิงก็บุบให้แตกๆเหมือนกัน จะได้ส่ง มีกลิ่นออกมานะคะ ในตัว รอน้ำมัน ร้อนอีกนิดนึงนะคะ ตอนนี้ เนี่ยนะคะ ลองดมดูได้กลิ่นนะคะก็ได้กลิ่นหอมได้กลิ่นขิงที่เราเจียวไปแล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะเอาข้าวสารเนี่ยแหละค่ะใส่ลงไปผัด เอาเกลือใส่สักหน่อยหนึ่งนะคะโรย ก็จะผัดให้ข้าวมันรัดตัวสักนิดนึงนะคะให้น้ำมันมันซึมเข้าไปในข้าว ค่อยๆนะคะเพราะว่าข้าวอาจจะตัวเม็ดมันอาจจะหักได้ถ้าเราใช้แรง ก่อนนั้นใช้น้ำซุปสัก1ช้อนก็ได้นะคะ1-2 ช้อนที่เราให้ตัวข้าวมันสุกสัก 50-60% นิดนึงก่อนที่เราจะไปหุงนะคะ อีกสักช้อนหนึ่งแล้วกัน เนี่ยนะคะเราก็ปิดไฟแล้วก็ เอาไปใส่หม้อแล้วก็ใส่น้ำซุปหุงนะคะ แต่เดี๋ยววันนี้เราใช้หม้อไฟฟ้าถ้าไม่ใช้หม้อไฟฟ้าใช้หม้อธรรมดาเนี่ยก็ใส่น้ำสัก ให้เลย1ข้อนิ้วขึ้นมานะคะให้ท่วมข้าวเลย1ข้อนิ้วแล้วก็หุงแบบไม่เช็ดน้ำนะคะ ค่ะนี่นะคะเราก็จะเอาเทใส่ วันนี้เราจะหุงหม้อหุงข้าวนะคะ เหมือนกันใส่ในหม้อหุงข้าวก็อาจจะสะดวกหน่อยตรงที่มีปริมาณน้ำบอกให้นะคะว่าเท่าไหร่ นี่นะคะหลังจากนั้นนะคะ เราก็จะเอาตัว น้ำซุปเนี่ยนะคะ ใส่ลงไปในหม้อหุงข้าวแล้วก็เอาไปหุงสุกเลย แล้วหลังจากนั้นเดี๋ยวเราไปทอดไก่กันค่ะ ค่ะระหว่างที่เรารอข้าวหุงเนี่ยนะคะเราก็จะมาผสมตัวแป้งที่เราจะชุบไก่ทอดกันนะคะ ตามปกติบางทีข้าวมันไก่ทอดเนี่ยบางทีก็เอาไก่ไปทอดเลยไม่ชุบแป้งแต่บางร้านก็มีชุบแป้ง ชั้นหนึ่งบางร้านก็เป็นเหมือนชุบแป้งขนมปังป่นก็ขึ้นอยู่กับแต่ละร้านไปนะคะวันนี้เราเป็นแป้งชุบทอดเหมือน แค่ชั้นเดียวไม่ได้มีขนมปังป่นนะคะก็คือเอาแป้งสาลีเนี่ยนะคะ ใส่ลงไปผงฟู เกลือ น้ำตาลทราย แล้วก็พริกไทยป่น เราก็จะเคล้าเข้ากันเสร็จแล้วก็หยอดน้ำลงไปเลยค่ะ นี่อาจจะดูข้นนิดนึงนะคะเราอาจจะ เติมน้ำได้อีกสักให้เป็นเหลวๆนะคะ ก็ถ้ามีก้อนๆก็บี้ให้มันเนียนๆนะคะแป้งจะได้ไม่ติดเป็นก้อน ค่อยใส่น้ำไปทีละนิดเราจะได้กะได้ด้วยนะคะว่าเราอยากจะให้ตัว แป้งเราเนี่ยข้นเหลวมากน้อยแค่ไหน ก็ประมาณนี้แล้วเดี๋ยวหลังจากนี้เราไปชุบไก่ทอดกันค่ะ ค่ะตอนนี้เราจะทอดตัวไก่แล้วนะคะก็ใส่น้ำมันเกือบครึ่งกระทะนะคะ ตั้งไฟ อ่อนถึงกลางนะคะเพราะเราจะได้ให้ค่อยๆไก่มันค่อยๆสุกไปด้วย หรือจริงๆคุณผู้ชมสามารถเอาเข้า ไมโครเวฟหรืออะไรทำให้ไก่มันสุกก่อนนิดนึงก็ได้นะคะอันนั้นเวลามาชุบทอดก็จะเร็วขึ้นอีก เนี่ยนะคะหลังจากไก่ที่เราหมักไว้แล้วเนี่ยนะคะ ประมาณ10 นาทีเนี่ยนะคะเราก็จะลงชุบแป้งนะคะ แล้วก็ใส่ลงไปทอดค่ะ ก็วักสามารถช่วยวักน้ำได้นะคะในตัว ให้น้ำมันมันโดน ในส่วนที่ด้านบนนะคะ เราก็จะปล่อยทิ้งไว้ทอดไปเรื่อยๆนะคะสักพักจะมันเหลืองกรอบนะคะค่อยตักมาตอนนี้ก็อาจจะใช้เวลานิดนึงเดี๋ยวกลับมาดูกันอีกทีหนึ่งตอนที่ใกล้ได้ที่แล้ว ค่ะนี่เราก็ทอดมาสักระยะหนึ่งนะคะเราก็จะกลับด้านนะคะ ก็คอยช้อนพวกเศษแป้งที่มันหลุดออกมานะคะ ชิ้นนี้อาจจะใหญ่หน่อยถ้า ชิ้นต่อไปเราหั่นครึ่งหนึ่งก็ได้นะคะเดี๋ยวจะได้ทอดได้พร้อมกัน ค่ะเราก็จะทอดไปสักพักเดี๋ยวมาดูตอนที่มันได้ที่เสร็จแล้วกันค่ะแล้วเดี๋ยวเอาขึ้น ค่ะนี่ก็ จะได้ที่แล้วนะคะเรา สังเกตจากถ้าเรามีส้อมหรือไม้เหล็กปลายแหลมหรือไม้ปลายแหลมเนี่ยลองจิ้มลงไปดูนะคะ จะกด มันจะไม่ค่อยมันจะตึงๆตัวหน่อยนะคะก็แสดงว่าสุกใช้ได้ เราก็จะเอาขึ้นตักขึ้นสะเด็ดน้ำมันไว้นะคะ แล้ว เดี๋ยวเราจะทอดไก่ไปเรื่อยๆนะคะแล้วก็ระหว่างที่รอข้าวสุกด้วยหลังจากที่เราทอดเสร็จหมดแล้วเนี่ยแล้วเราก็ไปจัดจานเสิร์ฟกันเลยค่ะ ค่ะตอนนี้ตัวข้าวมันไก่เราพร้อมจะเสิร์ฟแล้วนะคะข้าวเราก็สุกแล้ว ไก่เราก็ทอดเรียบร้อยนะคะแล้วก็เราก็มีน้ำซุปที่เราต้มเอาไว้นะคะ เราก็จะเอาข้าวเนี่ยนะคะใส่ มาเลย หรือว่าจะตักใส่จานไปเลยก็ได้นะคะอันนี้ก็คือ แล้วแต่ว่า อยากได้ข้าวเป็นรูปทรงอะไรหรือให้มัน ร่วนๆ จะแตกนิดนึง แล้วเราก็เอาไก่เนี่ยนะคะ มาหั่นเป็นชิ้นเลยค่ะ จากนั้นนะคะก็ นี่นะคะ ตัวไก่ทอดไม่ต้องก็ได้นะคะเอาแค่นี้แล้วก็มีแตงกวากับ ตัว น้ำจิ้มนะคะ พร้อมกับนี่อีกอย่างหนึ่งแล้วกันน้ำซุป ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะข้าวมันไก่ทอด หวังว่าคุณผู้ชมลองเอาไปทำดูนะคะก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรมากไปดูวิธีการแล้วก็อัตราส่วนได้ที่เว็บไซต์ของเราที่ foodtravel.tv นะคะวันนี้ควงตะหลิวกินเที่ยวไทยไปกับ foodtravel.tv สวัสดีค่ะ